สวัสดีค่ะ น้ำฝนพัชรินทร์ จักรพลค่ะ นอกจากฝนจะมีงานละครนะคะ ก็ยังมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งด้วยค่ะ อยู่ที่ซอยวิภาวดี สิบเอ็ด นะคะ อยู่เยื้องๆกับกระทรวงพลังงานเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวนี้นะคะ อย่าลืมนะ แวะมาอุดหนุนฝนด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าในร้านฝนเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ในคอลัมน์กินกับดารากับ F3Fanclub Magazine นะคะ เพราะว่าในคอลัมน์เนี่ยมีรูปร้านเต็มเลย อยากดูต้องติดตามชมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไป กินน้ำก่อน แต่ก่อนอื่นฝากละครด้วยดีกว่า <laughs> สะใภ้ซ่าไม่ยาเฮียนนะคะ กำลังสนุกมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามชมด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย น้ำองุ่นสด อร่อยเวอร์